สังฆังนะมามิ สังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์มารดา ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ สาธุ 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 อายังปัทมภาโคเทระสะปาปุนาตีอวเสสาภาคาอัมหากังภิกขุนันจาอุปาสกะอุปาสิกานังคฤหัฏฐานังยะถาสุขังปริปุญชันตุ สาธุ ต่อไปตั้งใจ น้อมจิตอุทิศส่วนบุญกุศลรับพรเนาะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บร บูรณ์ได้ชั้นใด เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในวันนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ลาโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น จันโทปนารโสยะเทนพระจันทร์วันเพ็ญมานิโชติระโสยะโค วินาสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภววันตารานิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขังภา รังจงมีแก่ท่าน อะระหะ พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโต ภะคะวะตา สังฆังนะมามิ
เขาไปท้ายนะข้างหลังมาได้